เปิดใจนี่เปิดใจแบบใดวะ
แบบหาคนคุยหาคู่ชีวิตนี่แหละ
โอ้เปิดใจหาคนโอ้คนลมหรือว่าหาคู่หาคองเนาะ
โดย แม่น แม่น
อืมหาคู่ชีวิตไปเลยแม่นบ่
โดย
โอ้โดยโดยน้องต้องการอย่างลมนี่ประมาณใด
อายุมันได้เบิด อือ ขอแต่แบบจริงใจก็พอ
โอ้รูปร่างหน้าตาเด้จ้ะ
ก็ได้เบิดคือกัน บ่ติ
อืมบ่ว่าน้องกะอายุยังน้อยผู้จบผู้งามปานนี้
ก็อายุก็ประมาณสามสิบต้นต้นขึ้นไปก็ได้
สามสิบฮอดจักปี
ห้าสิบ
สามสิบฮอดห้าสิบปีเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าห้าสิบขึ้นเมื่อนี่ถือว่าเบิดสิทธิ์บ่ล่มเลยบ่หรือว่าจั่งใด
ก็เอาพิจารณาเบิ่งก่อน ก็เลย
ที่ผ่านมานี่เคยโอ้เคยลมกับไอ้ผู้บ่าวมาก่อนบ่
ยังบ่เคย
ยังบ่ทันเคยมีเทื่อเนาะ
โดยแม่น
แล้วก็เป็นสาวโสดนี่
แม่น
สาวโสดเคยผ่านการแต่งงานบ่หรือว่ายังบ่ทันเคย
ยัง ยังบ่เคยแต่งงาน
ยังบ่ทันเคยเทื่อเนาะ
แม่น
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะพบพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเดินทางมาหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเลยเนาะมื้อนี้ก็มีสาวโสดหน้าใหม่ได้ให้หนุ่มๆโสดทั้งหลายเนาะได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเอ้ยโดยซึ่งสาวโสดผู้นี้ก็เป็นผู้จบผู้งามเนาะ <laughs> เป็นสาวโสดหน้าใหม่สำหรับช่องแม่นายนภาก็ว่าได้เนาะทุกคนโดยก็บางคนอาจสิเคยเห็นเพิ่นเลยแหละทุกคนเนาะเพราะว่าแม่นายเองก็ได้เห็นเพิ่นในอีกคลิปหนึ่งเอ้ยในยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งไปถ่ายทำน้องเพิ่นเนาะประมาณ สองสาม มื้อผ่านมาแหละทุกคนเลยแต่ว่าแม่นายนภาน่ะเพิ่ง <coughs> เดินทางมาหาเพิ่นเป็นมื้อแรกมื้อทำอิฐเนาะทุกคนโดยนั่นก็คือน้องปลายฟ้าทุกคนเลยเนาะโดย <laughs> ก็คือว่าเห็นเพิ่นเปิดใจเนาะทุกคนเปิดใจหาคนโอ้คนลมหาคู่หาคองนี่แหละแต่ก็จุดประสงค์ที่แท้จริงก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดเนาะโดยจังใดก็ฝากติดตามรับชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาในเด้อที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่พอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยโดยถ้าหากว่าเนาะแม่นายนภานี่ได้เว้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องเนาะบ่ม่วนบ่นวลหูจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะโดย <laughs> บาพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลากะเข้าไปโอ้ไปลมกันกับน้องเพิ่นกันเลยเนาะ เนาะทุกคนเปิดกล้องมาก็พบพ่อกับสาวโสดหน้าใหม่วันนี้เนาะ
โดย
<laughs> อ่าผู้จบผู้งามเนาะ
โดย
อ่ะสบายดีเด้อน้องปลายฟ้า
โดย
<laughs> ก่อนอื่นก็ต้องอัน ขออนุญาตถามชื่อเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะบางคนอาจสิยังบ่ทันฮู้ทุกคนเลย
โดย โดย ชื่อปลายฟ้าเด้อ
โดย
โดย
อายุจักปีแล้ว
สิบแปดปี
อายุสิบแปดเนาะ
โดย
อืม <laughs> กะสิบ่เว้ายาวเนาะทุกคนสิถามเข้าประเด็นที่ว่าน้องเพิ่นออกคลิปเลย
โดย โดย
ที่ออกคลิปนี่อยากออกคลิปเปิดใจบ่หรือว่าจั่งใด
โดย แม่น เปิดใจ
โอ้
โดย
เปิดใจนี่เปิดใจแบบใดวะ
แบบหาคนคุยหาคู่ชีวิตนี่แหละ
โอ้เปิดใจหาคนโอ้คนลมหรือว่าหาคู่หาครองเนาะ
โดย แม่น แม่น
อืมหาคู่ชีวิตไปเลยแม่นบ่
โดย
โอ้โดยโดยและอันสเปคเนาะสเปคที่สเปคของหนุ่มๆที่ว่าน้องต้องการอย่างลมนี่ประมาณใด
อายุมันได้เบิด อือ ขอแต่แบบจริงใจก็พอ
โอ้รูปร่างหน้าตาเด้จ้ะ
ก็ได้เบิดคือกัน บ่ติ
อืมบ่ว่าน้องกะอายุยังน้อยผู้จบผู้งามปานนี้
ก็อายุก็ประมาณสามสิบต้นต้นขึ้นไปก็ได้
สามสิบฮอดจักปี
ห้าสิบ
สามสิบฮอดห้าสิบปีเนาะ
โดย
อืมก็ถือว่าน้องเพิ่นเปิดโอกาส
แม่น
ให้หนุ่มๆหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าห้าสิบขึ้นเมื่อนี่ถือว่าเบิดสิทธิ์บ่ล่มเลยบ่หรือว่าจั่งใด
โดย ก็เอาพิจารณาเบิ่งก่อน ก็ลม ๆ ไปเบิ่งก่อน
อ๋อโดยโดย
โดย
อืม <coughs> เรื่องรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนี่บ่ได้ติบ่
โดย บ่ได้ติ
โอ้หลักๆก็คือขอเพียงคนจริงใจ
แม่น
โดยในเรื่องไอ้ประเทศนี่เด้จ้ะ
อ่า ประเทศลาวก็ได้ ไทยก็ได้เบิด บ่ติ
โอ
โด้ย
ลาวไทยต่างประเทศก็ได้เบิดเนาะ
แม่น
โดยอืมได้เบิดเนาะ
โดย
ที่ผ่านมานี่เคยโอ้เคยลมกับไอ้ผู้บ่าวมาก่อนบ่
ยังบ่เคย
ยังบ่ทันเคยมีเทื่อเนาะ
โดยแม่น
แล้วก็เป็นสาวโสดนี่
แม่น
สาวโสดเคยผ่านการแต่งงานบ่หรือว่ายังบ่ทันเคย
ยัง ยังบ่เคยแต่งงาน
ยังบ่ทันเคยเทื่อเนาะ
แม่น
สองน้องเพิ่นเออเนาะทุกคนบัดนี้ก็ยับเข้ามาใกล้จอในจักหน่อยเพราะว่า
โดย โดย
แดดส่องน้องเพิ่นเนาะ
มันแดดยามเช้า
<laughs> แม่นกำลังพวมแดดขึ้นเนาะ
แม่น
จังได้ลมกันฮอดไสเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> ลืมเลยเนาะทุกคน
โดย
อืม โอ้โดยเนาะยังบ่ทันเคยผ่านการแต่งงานจักเทื่อเนาะ
อืม โดย แม่น
ว่าผู้บ่าวนี่ก็ยังบ่ทันเคยลม
ยังยังบ่เคยลม ยังบ่เคยมี
เออ
โดย
เป็นจั่งใดแบบว่าเราบ่ทันอยากเปิดใจลมบ่หรือว่าบ่มีคนเข้ามาโอ้มาลม
ก็แบบบ่มีคนเข้ามาโอ้มาลม แล้วก็บ่อยากเข้าหาไผก่อนแหน่
โอ้
โดย
โดย
อืม
คือผู้บ่าวผู้แพ้วรุ่นเดียวกันนี่ก็ในบ้านนี่ก็บ่มีบ่หรือว่าจั่งใด
อือ บ่มี
อ๋อ <laughs> สงสัยอั่นผู้หญิงเกิดหลายกว่าผู้ชายเนาะ <laughs> โดยเนาะไอ้ขอถามน้องปลายฟ้าว่า
โดย
น้องปลายฟ้านี่ ยังบ่ทันเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนเนาะอายุก็ยังน้อย อายุสิบแปดหนุ่มๆที่จะเข้ามาหาปลายฟ้านี่แบบว่า เป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายหรือว่ามีลูกติดนี่ทางปลายฟ้านี่สิรับได้อยู่บ่
ก็รับได้เบิด ขอแต่แบบคุยนำแล้วสบายใจ แบบอยู่นำแล้วสบายใจก็พอ แบบจริงใจกับเราก็พอ
อ๋อบ่ได้ติว่าเพิ่นสิเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายเนาะ
โดย โดย
อืม เพราะว่าน้องเพิ่นก็เลือกไอ้คนที่อายุหลายกว่าเนาะ
โดยแบบมีความเป็นผู้นำดี
สามสิบห้าสิบ
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่กว่า
อ๋อ
โดย
เป็นจั่งใดน้องหล่ะคือบ่อยากลมคนที่อายุรุ่นราวเดียวกัน
แบบถ้ารุ่นราวเดียวกัน ถ้าเอากันไปมันก็ไปกันบ่รอด เพราะต่างคนต่างน้อย มันบ่เข้าใจกัน
โอ้น้องเพิ่นมีความคิดจั่งซี้เนาะย้านว่าเอาคนรุ่นเดียวกันแหละย้านไปกันบ่รอด
แม่น
ย้านชีวิตคู่ไปบ่รอด
แม่น
ก็เลยเลือกคนที่อายุหลายกว่า
อายุ แม่น
เพิ่นคือสิมีความเป็นผู้นำครอบครัวแล้วก็พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ
โดย แม่น
เลี้ยงเรากุ้มว่าซั้นซะ
แม่น
<laughs> อืมถือว่าความคิดของน้องเพิ่นเอ่อเป็นผู้ใหญ่เนาะทุกคนเนาะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุ อืมอ่ะเนาะเอ่อถามสิถามเกี่ยวกับอันครอบครัวของน้องเพิ่น
โดย โดย
ปัจจุบันนี่นะอยู่กันจักคนคนในครอบครัว
อยู่กันห้าคน มีอ้ายคนหนึ่ง น้องคนหนึ่ง แล้วก็พ่อกับแม่
โดย
โดย
เจ้าหันนั่นเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ลูกคนที่สอง แต่น้องน่ะบ่แม่นน้องแท้แท้
อ้าวคือว่าแนวนั้น
คนละพ่อคนละแม่
อ๋อ
โดย
คนละพ่อละแม่ก็คือหมายความว่า
แม่น พ่อแม่แท้แท้
พ่อหรือแม่เอ่อ
พ่อ พ่อแม่นพ่อแท้แท้ พ่อใหม่
อ๋อเป็นพ่อใหม่พ่อใหม่ก็มีลูกติด
โดย แม่น แม่น คนหนึ่ง
อืมก็แสดงว่าพ่อเจ้าแท้ๆนี่ได้
แม่น
บ่ได้อยู่นำกันปัจจุบันนี่
แม่น ได้หย่าร้างกับแม่ไปแล้ว
โอ้เพิ่นหย่าร้างเนาะ
โดย
เพิ่นเลิกลากันได้จักปีแล้ว
สองสามปีนี่แหละ
สองสามปีแล้วเนาะ
โดย
อืม ปัจจุบันนี่ก็ หลังจากเพิ่นเลิกลากันในปัจจุบันนี่เพิ่นก็ได้
แบบสร้างครอบครัวเบิดสองฝั่งสองฝ่ายแล้ว
เพิ่นก็ต่างคนต่างมีครอบครัวเนาะ
แม่น
อ๋อและเพิ่นก็ยังได้แบบว่าช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายน้องฟ้าอยู่บ่
ก็ถ้ามีก็ให้ บ่มีก็บ่ให้ ก็ให้ก็เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย แสนสองแสนนี่แหละ พอซื้อเครื่องใช้
อ๋อ โดย
โดย
ทางน้องนี่ก็ได้ไปมาหากันอยู่บ่กับพ่อ
ก็ไปอยู่ถ้าว่าง ถ้าบ่ว่างก็บ่ได้ไป
โอ้ก็แสดงว่าเที่ยวหากันอยู่เนาะ
แม่น
อืมก็คือครอบครัวของน้องเพิ่นนี่พ่อแม่แยกทางกันเนาะ
แม่น
ปัจจุบันนี่ก็คืออยู่กับไอ้พ่อใหม่
โดย
โดยโดยและอันทางน้องนี่ได้เรียนอยู่บ่น้องล่ะ
ออกได้สองสามปีละ
อ๋ออีโตนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยแดดส่องอีแหละ
โดย ก็อย่าล่ะ
<laughs> อ้ายเนาะ
อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ละ
อืมไอ้ออกได้สองสามปีแล้ว
โดย แม่น
เจ้าเรียนฮอดไส
ฮอด ม. สาม ม. สี่ แล้วเรียนก็ประมาณ ม. หก นี่แหละ
โอ้ตอนออกน่ะเรียนฮอดมสี่
กำลังสิขึ้น
โอ้แบบว่าเฮาเฮาเสังภาคเรียนสองของมสามแหละ
แม่น แม่น
บัดเปิดโซเรียนแล้วแม่นบ่ได้ไป
แม่น แบบพ่อแม่ปะกันบ่มีเงินก็เลยออกเลยซะ
โอ
โดย
้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเรียนให้จบหั้นแหละเนาะ
แม่น
คือน้องปลายฟ้านี่มีความฝันอยากเป็นหยังซะ
อยากเป็นแพทย์ อยากเป็นหมอนี่แหละ
โอ้อยากเป็นแพทย์เป็นหมอแต่ว่าความฝันก็บ่เป็นจริงเนาะบ่ไปถึงฝัน
โดยแม่น แม่น
เพราะว่าทางพ่อแม่แยกทางกันก็เฮ็ดให้น้องเพิ่นบ่ได้เรียนต่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมถ้าว่ามีทุนมีฮอนนี่ ยังอยากกลับไปเรียนต่ออยู่บ่
ก็อยากกลับไปเรียนต่ออยู่
อ๋อเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังอายุยังสิบแปดเนาะ
โดย แม่น
อนาคตยังไกลอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม <laughs>
แดดก็
เฮ้ยเดี๋ยวหาหม่องนั่งก็ได้ทุกคนเด้อเอ้อทุกคนเลยเนาะคลิปนี้ก็คือชีวิตแห้งทุกคนเลย <laughs> มันแดดยามเช้าเนาะเลยอ่ะย้ายมานั่งบันไดบัดนี้
มันแดดยามเช้า
<laughs> ก็เว่าเรื่องทางอันเว้าถึงเรื่องการร่ำการเรียนน้องเพิ่นเนาะน้องเพิ่นถ้าเป็นไปได้ก็อยากกลับไปเรียนอีก
โดย แม่น
อืมเผื่ออังเทื่อหาเงินหาคำได้มีโอกาสก็กลับไปเรียนเนาะ
แม่น แม่น
และปัจจุบันนี่ทางครอบครัวหรือว่าน้องปลายฟ้าเองนี่เฮ็ดอาชีพหยังซะ
พ่อแม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็บางเทื่อเฮ็ดถ่านขาย เราก็อยู่ไร่อยู่นาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นแหละ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามสายเพิ่นจั่งซั้นแหละ
โอ้ตามเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังตาม
โดย แม่น
วิถีชีวิตบ้านเฮาแหละเนาะ
แม่น
อ๋อแต่ว่าหลักๆนี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่น จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวแล้วนี่
โดย <coughs> แต่ทางน้องปลายฟ้าเองนี่เคยไปเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเพิ่นบ่
เคยไปเฮ็ดอยู่เซโน
อ๋อเฮ็ดงานหยังนะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
โดย เป็นเด็กเสิร์ฟ
โดย เป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ
โดย
ไปเฮ็ดได้จักเดือนจักปี
เฮ็ดได้เดือนเดียวแล้วก็มาดำนา
อ๋อ
โดย
สาเหตุที่ออกนี่เพราะว่าฮอดยามไร่ยามนาสิบ่
แม่น บ่มีคนเฮ็ดดำนาปีนี้คนน้อย
อืมก็เลยออกเนาะ
โดย
และทางทางอื่นได้เคยไปบ่แบบว่าเมืองไทยอิหยังจั่งซี้นะ
เคยไปนำแม่แต่ตอนยังน้อย ตอนใหญ่ยังบ่เคยไป
อ๋อเคยไปแต่กับแม่
โดย แม่น
อ๋อไปเฮ็ดงานหยังน่ะ
แม่เฮ็ดคนเดียวไปนำเลาซื่อซื่อ ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
แม่น
อ๋อแต่ว่าคือทางน้องนี่ก็คิดอยากไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอีกอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่ แต่ยังบ่มีเงินเฮ็ดบัตรก็เลยอันนั้นไว้ก่อน
โอ้เรื่องอยากไปก็อยากไปเนาะแต่ว่า
โดย
เงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์หรือว่าเงินค่าเดินทางนี่ยังบ่ทันมี
แม่น
อ๋อคันว่าพื้นว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นนี่เจ้าอยากเฮ็ดงานหยังนะ
ร้านอาหารก็ได้ ขายของอิหยังก็ได้เบิด
อืมแบบงานบ้านงานหยังจั่งซี้บ่มักบ่
ก็ได้เบิด
โอ้ก็แสดงว่าน้องเพิ่นนี่บ่ได้เลือกงานเนาะ
โดย
ขอเพียงแต่ว่ามีเวียกเฮ็ดงานทำก็เฮ็ดได้เบิด
โดย
งานหยังก็ตาม
แม่น
<laughs> อืมเรื่องเวียกบ้านเวียกเรือนนี่เจ้าเจ้าเป็นเจ้าได้บ่เฮ็ดอยู่ครัวกิน
ก็พอได้อยู่
นึ่งข้าวเป่าไฟนี่
ได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่
โดย
โอ้ถ้าสมมุติว่า <coughs> คือเจ้าเปิดใจจั่งซี้เนาะถ้าสมมุติว่าพ้อคนที่ฮักจริงหวังอยากได้เป็นลูกเป็นเมียได้ไปเพิ่นก็สิได้เราก็ต้องได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนให้เพิ่นเนาะเฮ็ด
แม่น
กับข้าวกับน้ำ
โดย
อืมอ่าเนาะทุกคนก็ถามเรื่องราวชีวิตน้องเพิ่นก็หลายเติบบัดนี้สิกลับมาถามว่าถ้าว่าพ้อคนที่จริงใจเนาะ
โดย
ว่าทางน้องปลายฟ้านี่พร้อมพร้อมที่จะแต่งเลยบ่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่แล้วบ่หรือว่าจั่งใด
เรื่องพร้อมนะพร้อมอยู่ แต่ก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนจักสองสามเดือน
โอ้แต่ว่าคือความหมายนี่ก็ว่าถ้าว่าเราคุยกันเนาะโอ้ลมกันเข้าใจแบบว่าทั้งสองฝ่ายก็
แม่น
ไว้มักฮักกันแล้วก็คือใช้เวลาศึกษาคุยเบิ่งใจกันนี่ประมาณสามเดือน
แม่น โดย
โอ้บ่คิดว่ามันไวไปบ่สามเดือน
ก็บ่ไวปานใดแต่ก็ประมาณสองสามเดือนนี่แหละ
<laughs> บ่ไวแล้วก็บ่เฮิงเนาะ
แม่น
สามเดือน อืมน้องมีวิธีสังเกตจั่งใดแบบว่าคือแบบใช้เวลาที่จะคุยศึกษานี่ค่อนข้างว่าบ่โดนเนาะสามเดือน
แม่น แบบเราก็เบิ่งเบิ่งไปว่าแบบไผสิแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ดี
โอ้
ก็เบิ่งเบิ่งไป
โดย
โดย
อ่า คนที่น้องปลายฟ้าสิเลือกเข้ามาโอ้ลมหรือว่ามาเป็นคู่ชีวิตนี่ ไอ้ฐานะ <coughs> ฐานะครอบครัวหรือหรือว่าเวียกงานเนาะ
โดย
เวียกงานของเพิ่นนี่สำคัญบ่
ก็บ่สำคัญปานใด เฮ็ดเวียกหยังก็ได้ รับได้เบิด แบบฐานะครอบครัวแนวใดก็ได้
อ๋อ โดย
โดย
คือน้องเพิ่นเว้านี่ก็ขอขอความ ขอเพียงแต่จริงใจว่าซั่นซะเนาะ
โดย แม่น จริงใจก็พอ บ่มีก็ช่วยกันหาช่วยกันสร้าง
อ๋อ โดย
โดย
บ่มีก็ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันหาช่วยกันสร้างเนาะ
แม่น
โอ้ น้องปลายฟ้าเว้าคำนี้ออกมาถูกใจหนุ่มๆหลายคนเลยแหละเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าหลายๆคนก็คือสิตามหาผู้หญิงที่ว่าต้องบ่ได้ต้องการคนที่ผู้ชายที่ว่ามั่งมีเนาะฐานะดี
โดย
อืม เป็นจั่งใดคือว่าเห็นนั่นคือเห็นน้องปลายฟ้านี่คือเคยเคยออกคลิปแหละเนาะแม่นบ่
โดย
โอ
แม่น
้ออกคลิปนี่คืออั่นออกไปจักช่องแล้ว
ช่องเดียว
เคยออกไปช่องเดียว
แม่น
โอ้โหแล้วเป็นจั่งใดหลังจากไอ้เปิดใจมานี่ได้จักมื้อแล้ว
ได้สามสี่มื้อนี่แหละ
สามสี่มื้อแล้ว
โดย ยังบ่ฮอดเดือน ยังบ่ฮอดทิตย์ซ้ำ
โอ้เป็นจั่งใดแล้วมีคนเข้ามาโอ้มาลมแล้วล่ะบ่
โดย ก็มีอยู่
มีแล้วเนาะ
โดย แต่ก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย
เป็นหนุ่มทางใด
หนุ่มไทย
หนุ่มไทย
หนุ่มลาวก็มีอยู่
โอ้มีทั้งหนุ่มลาวหนุ่มไทยเนาะ
โดย
โดยหนุ่มลาวเรานี่เป็นหนุ่มทางใดน้องหล่ะ
ทางแบบเพิ่นอยู่แถวเวียงนี่แหละ มีแถวแถวเวียงแล้วก็แถวท่าแขกนี่แหละ
โอ้ก็แสดงว่ามีอันหนุ่มเข้ามาทักทายโอ้ลมหลายคนอยู่เนาะ
โดย โดย แต่เราก็ยังบ่มั่นใจกับไผก็เบิ่งเบิ่งไปก่อน
อืม โดยแต่ทางน้องปลายฟ้านี่แบบว่า
โดย
ได้คุยนำแต่ละคนแล้วก็ได้ ได้เล็งไว้แล้วบ่ว่าคนใดทรงคือแหน่
ก็ยังบ่แน่ใจก็ต้องให้มั่นใจกว่านี้ก่อน หาก็ลม
โอ้หากะลมกันยังบ่ทันรู้เทื่อเนาะว่าไผเป็นจั่งใด
โดย แม่น โดย
แต่ตอนนี้ยังบ่ทันมีคนถูกใจจักคนเลยบ่
ก็ยัง
อ๋อโดยก็คือหนุ่มๆที่จะเข้ามาโอ้มาลมนำนี่ก็ยังมีสิทธิ์คือเก่าเนาะ
โดย มีสิ
<laughs> เออทุกคนเลยน้องเพิ่นก็เว้าตรงไปตรงมาเนาะพี่น้อง
โดย
<coughs> ก็คือ คืออันนี้น่ะแนะนำว่าคือเราเว้านี่ก็เว้าตรงไปตรงมาเราต้องจำคำตัวเองเว้าได้เนาะ
โดย
บางทีคือเราเว้าไปนี่เรื่องเรื่องอายุเรื่องสเปกหรือว่า
อืม
เรื่องฐานะอิหยังของหนุ่มๆที่จะเข้ามาคุยกับเราเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็รู้สึกประทับใจว่าเออเจ้านี่เป็นคนที่ว่าบ่ได้เลือกคนที่ฐานะเพิ่นก็
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้มีฐานะแต่ว่าเพิ่นมีใจที่ว่าอยากลมกับน้องเนาะ
ลมได้
อยาก อยากสร้างครอบครัวกับน้องเพิ่นก็ต้องทักมาหาน้องอยู่แล้วหั้นนะ
แม่น
โดย <coughs> เราเว้าตรงไปตรงมาดีแล้ว แล้วก็เวลาคุยกันก็ใช้ความจริงใจแหละเนาะถ้าว่าเราเพิ่นเข้ามาหาเราเพิ่นบ่แม่นสเปกหรือว่าการเว้าการหยังแบบมันบ่เข้ากันเนาะเราก็เลือกที่จะบอกเพิ่นไปเลยหั้นนะ
แม่น แม่น แบบ
เพราะว่าอ่ะน้องปลายฟ้าอยากเว้าหยังเว้าเลย
แบบถ้าบ่มักหรือบ่รักเราก็บอกไปตรงตรง ถ้าเก็บไว้ก็เฮ็ด ย้านเฮ็ดให้เขาเสียใจ
โดยเพราะว่าบางทีมันหนึ่งมันก็จิเป็นการเราให้ความหวังเพิ่นเนาะ
แม่น
แล้วก็บางทีเพิ่นนี่เข้ามาหาเรานี่หวังอยากได้เป็นลูกเป็นเมีย
แม่น
แต่ว่าเราผัดยังบ่ได้จริงใจกับเพิ่นแต่ว่าลมลมไปเรื่อยๆบางทีนี่
แม่น
สิเฮ็ดให้อีกฝ่ายน่ะเสียเวลาเนาะ
แม่น
ก็คืออยากแนะนำว่าถ้าว่าบ่ถูกสเปกหรือว่าคุยกันแบบการเว้าการจาเพิ่นบ่ถูกใจเราก็บอกเพิ่นไปตรงๆเลยเพิ่นก็สิได้ไปป้ายหน้าเนาะ
โดย แม่น
<laughs> เพราะว่าการที่เราเปิดใจจั่งซี้ก็แน่นอนเราต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับเจ้าของอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การตัดสินใจของเรา
โดย
ขอเพียงแต่เราเว้าไอ้ไปตรงๆแค่นี้ก็จบ
แม่น
<laughs>
ถ้ามักก็บอกมัก ถ้าบ่มักก็บอกว่าบ่มัก
โดย
โดย
อ่ะแล้วสมมุติเนาะเว้าเรื่องถึงขั้นสมมุติว่าแต่งงานเนาะ
โดย
แต่งงอกแต่งงานแล้วนี่คือทางน้องฟ้านี่อยากได้เขยเข้ามาสู่เรือนหรือว่าไปอยู่นำเพิ่นได้บ่
ถ้าให้ไปอยู่ก็ต้องแบบ แบบมาขอตามประเพณีบ้านก่อน แล้วก็จั่งลงไป
โอ้บ่ความหมายคือว่าไปได้แม่นบ่ทางครอบครัวนี่บ่ได้ติดหยังบ่
แม่น ไปได้
อ๋อคือว่าเจ้าก็เป็นลูกลูกสาวหล้าบ่
ลูกสาวคนกลาง มีน้องอีกคนหนึ่งลูกพ่อใหม่
อ๋อบ่ก็คือคือความหมายว่าลูกเอ่อพ่อแม่
โดย แม่น
เดียวกันนี่ปลายฟ้านี่เป็นลูกหล้าแม่นบ่
แม่น
สายได้เบิ่งคลิปมานะ
โดย แม่น ลูกคนหล้า
อืมทางครอบครัวนี่เพิ่นก็สิบ่ติดบ่ว่าอยากให้เจ้าอยู่บ้านอยู่เรือนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
แบบ ถ้าไปก็ไปได้ ไปแหน่แล้วก็ขึ้นมาเบิ่งเพิ่นแหน่
ความหมายคือเที่ยวไปเที่ยวมา
แม่น
บ่ได้ว่าสิไปตั้งหลักปักฐานอยู่อยู่นำลูกนำผัวเลย
ก็แบบโดนโดนเทื่อจั่งขึ้นมายามพ่อแม่ก็ได้ แบบต้องขึ้นมาเบิ่งเพิ่นหั้นนะ
โอ้โดยโดยความหมายคือว่าก็ ไปตั้งหลักปักฐานอยู่พุ่นแต่ต้องได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะแบบโดนๆมาเทื่อแบบสี่ห้าเดือนนี่หยังประมาณนี้เนาะ
แม่น แม่น
อืมโดยก็เป็นธรรมดาเนาะทุกคนก็ว่าแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาว่าซั่นซะ
โดย
เนาะ <laughs> คันเราสิไปอยู่พุ่นเลยก็คิดฮอดทางนี้หั้นนะ
แม่น
อืมแต่หลักๆในทางครอบครัวก็บ่มีปัญหาแม่นบ่
แม่น บ่มีปัญหา
แต่คือน้องออกมาเปิดใจจั่งซี้ก็ครอบครัวเพิ่นรับรู้บ่
รับรู้ก็บอก บอกเพิ่นแล้ว
อ๋อโดย แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าหยังบ่เพิ่น
บ่ เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง
อย่าว่าอ้าวลูกยังน้อยอยู่อั่นอายุสิบแปดแม่กำลังพวมแยงกำลังเป็นสาว
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
<laughs> เปิดใจหาคู่ให้ลูกเอ่อหาลูกเขยให้แม่แล้วบ่ <laughs> อืมอ่ะคือทางปลายฟ้านี่ก็ช่องทางการติดต่อนี่ก็ลิ้นหยังแหน่ซะ
หลิ้น LINE หลิ้นเฟซ
ลิ้น LINE เล่นเฟซเนาะโอ้ก็ถือว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารกันค่อนข้างสะดวกอยู่เนาะ
แม่น แม่น
โดย แต่เรื่องการนั่นสนทนานี่เดะซะคือ สะดวกแบบว่าโทรคุยหรือว่าแชตหรือว่าส่งข้อความเสียง
แชตก็ได้ โทรก็ได้
โอ้คือปลายฟ้านี่อ่าได้ภาษาไทยอยู่เนาะ
ก็พอได้อยู่ เพราะตอนนั้นลงไปอยู่นำแม่
โอ้ก็ถือว่า ง่ายอยู่ทุกคนเลยเนาะการสื่อสารกันสะดวกสบาย <laughs> อืมอ่ะโอเคเนาะทุกคนก็สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายก็ขอบใจทั้งน้องปลายฟ้าเพิ่นที่ว่าสละเวลาอันมีค่ามาโอ้มาลมนำเนาะ
โดย
<laughs> ก็ขอให้น้องเพิ่นได้เจอคนที่ดี ได้คู่ครองที่จริงใจเนาะ
โดย โดย
<laughs> เอ่อปลายฟ้าอยากฝากหยังบ่ที่ฝากหยังบ่ถึงหนุ่มๆที่จะเข้ามาโอ้มาลมกับปลายฟ้า
โดย
เว้าได้เลยเด้อ
โดย ถ้าสิเข้ามาก็ต้องแบบเบิ่งเราดีดีก่อนเด้อ เพราะว่าเราก็บ่ได้งามปานใด แล้วก็เป็นผู้หญิงเด็กบ้านบ้านเด็กบ้านนอกหั้นนะ บ่แม่นเด็กในเมือง
<laughs> เบิ่งคลิปจบก่อนค่อยทักมาเนาะ
โดย
<laughs> แบบว่าอยากให้ศึศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับตัวน้องเพิ่นซะก่อนว่าเออรับได้จั่งทักมาเนาะ
แม่น แม่น โดย
อืมโอเค ทุกคนในสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาแล้วก็น้องปลายฟ้าสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายด
โดยสบายดีเด้อ
ี